แก เรื่องชัดเจนอะ ฉันไม่นอนคิดมาสองวันละ วันนี้นะฉันจะถามไม่รู้เรื่องไปเลย ว่าในนั่นงอนฉันเรื่องอะไรอะ อีกอย่างอะ ฉันก็สงสัยเรื่องนั้นเหมือนกันอะ
เรื่องอะไรหรอ
ก็เรื่องนั้นไง ถามซ้ำได้ปะ
ก็ดีแล้ว ฉันเชียร์ให้แกกับชัดเจนคุยกันให้รู้เรื่องนะ แกลองยืนขึ้นดิ เร็ว
ทำไมหรอ
แกจะไปชุดนี้หรอ
ทำไมอะ ชุดนี้มันไม่ดีตรงไหน
นี่ ฉันว่า ถ้าแก จัดผมอีกนิดนึง ใส่ชุดที่มันหวานขึ้น ดูโตขึ้น ฉันว่าแกคงสวยน่าดูเลยนะส้ม
หรอ
ถึงเวลาเปลี่ยนส้มโอให้กลายเป็นซินเดอเรลล่าแล้ว
อืม
ดีนะครับที่คุณชัดเจนมา วันนี้ผมไม่เห็นคุณข้าวเลยครับ เห็นว่าจะไปหาคุณส้มโอ คุณชัดเจนครับ
หึ
คุณข้าวบอกว่าจะย้ายมาอยู่กับผม จะมาดูแลผม คุณชัดเจนว่า มัน จะดีไหมครับ
หมายถึงดีกับใครอะ กับนายเหรอ
กับคุณข้าวสิครับ ผมกลัวว่าถ้าคนอื่นรู้ เขาจะมองคุณข้าวไม่ดี
นายมัวแต่คิดถึงแต่คนอื่นอะ
แต่ว่า
ทั้งที่ข้าวเขาหวังดีกับนายขนาดนี้นะ
เย็นนี้นายว่างไหม มาเจอฉันที่สวนหน่อยอะ ห้ามเบี้ยวนะ มีเรื่องสำคัญอะ
เอ้ยกูว่ากูต้องไปแล้ววะ เจอกัน
ขอบคุณนะครับคุณชัดเจน
อ้าวชัด มองอะไรอ่ะ
แปลกอะ
ไม่แปลกหรอก เดี๋ยวนายก็ชินเองแหละ
และใส่ส้นสูงไปทุกวันเลยเหรอ
บ้าเอ้ย ไปดีกว่า เอ้ย
นี่ไง
ไปเถอะ
บอกรักเธอไปให้รู้ทั้งใจรักเธอ ชอบเธอนะ บอกรักตรงตรงแบบให้เธองง Love yeah I need you.